ครับสวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมช่องคนสวนคนไร่ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวเชษฐ์อีกคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเชษฐ์จะพาพี่น้องมา อัปเดตราคาข้าวเบิ่งราคาข้าวเด้อครับพี่น้อง สิ่งที่ กำลังเห็นเกี่ยวเดี๋ยวนี้ก็คือข้าวกขสิบห้าเด้อครับพี่น้องหรือมะลิ สิบห้าครับพี่น้อง เป็นข้าวเจ้าดอ กำลังเก็บเกี่ยวชาวนาก็เร่งเก็บเกี่ยวกันครับพี่น้องเพราะว่าราคาข้าวก็ลงซุมื้อเรื่อยๆเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดผู้ที่ได้ขายก่อนก็ได้ราคาแพงผู้ ที่ออก ช่วงสุดท้ายนี่ก็คือราคาเพิ่นจะถูกลงเรื่อยๆเด้อครับพี่น้อง พ่อค้าเพิ่นก็กดราคา ในช่วงที่ข้าวออกสู่ตลาดหลายๆเด้อครับพี่น้อง ชาวนาก็จำเป็นต้องเกี่ยวต้องขายแล้วครับพี่น้องเพราะว่าราคาข้าวมันมันลงไปเรื่อยๆเนาะครับ คันบ่ขายก็บ่ มีค่ารถเกี่ยวค่ารถไถค่าปุ๋ยครับเพราะว่าภาระที่พี่น้องเราแบกไว้นั้นมันก็หลายนะครับพี่น้อง สิถูกสิแพงก็จำเป็นต้องขายครับพี่น้อง ครับข้าวเม็ดงามๆตรงๆสิครับ แต่ว่ากลับขายได้ราคาที่ถูกเนาะครับพี่น้อง แต่ข้าวสารก็ยังมีราคาแพงคือเก่า ชาวนาทางจังหวัดอุบลก็เร่งเก็บเกี่ยวครับ ข้าวมีแต่เม็ดงามๆตรงๆครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มีฉางหนึ่งที่เป็นเปิดขึ้นมาก็คือฉางของบ้าน หินลาดบัวแดงนะครับพี่น้องมันเปิดราคาอยู่ที่แสนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ต่อหนึ่งร้อยยี่สิบโลนะครับพี่น้อง ทางอุบลมันจะเอิ้นขายข้าวเป็นแสนเป็นแสนครับพี่น้อง ใส่มาตราวัดเป็นแสน นี่ครับ เพิ่นเปิดใหม่ราคาข้าวก็ถือว่าดีกว่าหมู่ใน เขตพิบูลมังสาหารครับพี่น้องก็เฮ็ดให้ชาวนามาต่อแถวต่อคิวเพื่อที่จะขายข้าว ฉางที่ได้ราคาดีกว่าหมู่ ครับพี่น้อง หนึ่งแสน แสนละ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทครับพี่น้อง ครับมื้อนี้เพิ่นก็ถือว่าได้ข้าวหลายแล้วครับเด้อสางนี่เพราะว่าเกษตรกรก็ต่อแถวต่อคิวเขามาขายให้ อันนี้บ่าวเจตก็ได้นำเขามาขายนะครับพี่น้อง